ก็สวัสดีนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะครับ เช้านี้นะครับ ดาราเอกก็จะมาแนะนำเมนูอาหารเช้านะครับ ง่ายๆนะครับ ก็คือข้าวผัดกุ้งนะครับผมนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมผักนะครับ จะเป็นผักหอม ผักชี หรือว่าผักต่างๆนะครับ ที่เราชื่นชอบนะครับ อันนี้บ่ตายตัวนะครับ สำหรับดาราเอกนะครับ ก็จะมีหอม ผักชี แล้วก็บักเขือเทศนะครับ คือบักเขือเครือบ้านเฮานั่นแหละครับผม เขือเล่นบ้านเฮานะครับ กับพริกนะครับ สำหรับเฮ็ดน้ำพริกนั่นนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่เฮาเตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็เตรียมกระทะนะครับผม หลังจากนั้นเฮาก็เตรียมพวกไข่นะครับผม ไข่ประมาณกี่ฟองก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ตามที่ชอบนะครับผม เฮาบ่ได้ตายโตนะครับ สำหรับ <coughs> ดาราเอกนะครับ จะใส่ไข่อยู่ประมาณจักสามฟองนะครับ ครับผมนะ ประมาณจักสามฟองนะครับ เฮาก็ปรุงไข่ก่อน คือเฮาเฮ็ดไข่เจียวนั่นนะครับ น้ำปลา ผงชูรส ซอสนั่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ แล้วก็แป้งนัวใส่นิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็แล้วแต่คนมักนะครับ ตัวนี้มันบ่ตายตัวนะครับ ตอนนี้สำหรับสูตรของดาราเอกนะครับ บ่ได้แกะมาแต่ไสแล้วครับ คิดเองทำเองนะครับ ว่าจะไปลงกินเนสบุ๊กอยู่ ย้านบ่ผ่านการตรวจมาตรฐานของ อย. นะครับผม นะครับ หลังจากเฮาที่ปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็คลุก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  ตีไข่ให้มันแตกนะครับ แล้วก็ให้มันเข้ากับน้ำอิหยังก็ไอ้หัวเชื้อเฮานะ เครื่องปรุงเฮานะครับผม ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเฮาก็เอากุ้งนะครับ กุ้งสดที่เฮาล้างเรียบร้อยหมดเรียบร้อยนะครับ แผ่สันหลังเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอามาคลุกลงในกับไข่นั่นนะครับผม หลังจากนั้นเฮาก็ได้เตรียมกระทะนะครับ ก็เจียวกระเทียมให้มีรสชาติกลิ่นหอม แล้วก็ให้มันแบบเหลืองจักหน่อยนะครับผม อย่าให้มันสุกหลายนะครับ มันจะไหม้ตัวนี้นะครับผม หลังจากเฮาก็เทไข่ลงไปนะครับ ก็คือทอดไข่เจียวนั่นนะครับผม หลังจากไข่มันเต็มที่แล้วนะครับ เฮาก็เอาตะหลิวเฮานะครับ สำหรับดาราเอกใส่ตะหลิวไม้นะครับ เพราะว่ากระทะมันสิเป็นกระทะเคลือบอิหยังสักอย่างนี่แหละ ตัวนี้มันฮ้อนเร็วนะครับ นะครับ เฮาก็ทอดไข่แล้วก็ว่ามันแห้งนะ ไข่มันเซ็ตตัวแล้วนะครับ เฮาก็มาแยกไข่ออกนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ข้าวนะครับ เฮาก็คลุกตีข้าวให้มันแตกก่อนนะครับ หลังจากเฮาคลุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ค่อยเอาผักลง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ค่อยเอาผักลงนะครับ นะครับ เฮาก็คลุกคลุกข้าว ข้าวสุก ไข่สุกนะครับ แล้วเฮาจั่งเอาผักลงนะครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ คนโคเลโคเลโคเลประมาณนี้นะครับผม นะ มันก็จะเป็นข้าวผัดกุ้งใส่ไข่ เมนูคิดเองนั่นนะครับผมนะ สามารถทานได้นะครับ ทั้งครอบครัวนะครับ อันนี้ครับ หน้าตาก็จะออกมาโดยประมาณนี้นะครับผม ถ้าผู้ใดมีสูตรเด็ดๆก็แนะนำได้เลยว่าใส่อีหยังแหน่นะครับ